สวัสดีค่ะ แม่เสือค่ะ
สวัสดีครับเสือครับ
เอ็งรู้จักการทาครีมไหม
รู้
ทำยังไง
แกะแล้วก็ทา
เยี่ยมมาก
<laughs>
วันนี้เราจะมาสอนทาครีม ทายังไงให้โลกจดจำ
ทาไง
นี่ ทายังไงให้โลกจดจำ
ทาไง
อยากรู้ป่ะ
อยาก
ลองดู
ให้แม่หนูต้องทาแม่
ใช่
ทาไงให้โลกจดจำ
นี่ทาอย่างนี้
ทาไงทาไง
แรกเราก็ฉีกก่อน นี่ ฉีกเสร็จปุ๊บ ทาไงให้โลกจดจำใช่ไหม เราก็จะทาวิธีการทาครีมนะคะ ทางี้ ทางี้นะ ให้โลกจดจำ
หน้าขาวเชียว
ปะเตอปะเตอปะเตอ
ขอมั่ง
ไม่ทาไม่ได้ของผู้ใหญ่นี่ ทาให้โลกจดจำ
จดจำจริงๆ <laughs> ขอท้าขาได้ไหมขามันดำอ่ะ
จดจำไหม จดจำไหม นี่จดจำไหมนี่ ทา ทา ทา
คนอื่นเขาก็ใช้อย่างนั้นนะ
เอาตาไว้ เอาตาไว้ อย่าไปบังลูกตา อันนี้เอาโล้นให้หมด หัวเถิกเราเนี่ย ทาเข้าไป ทา ทาให้โลกจดจำ เวลาทาครีมนอนนะ เราก็ทาให้โลกเขาจดจำ
โอ้โหไม่ค่ะ
อย่าไปทา เนี่ยทาปิดหัวร้านเราให้หมด วิธีการทาครีมนะคะ ทาให้โลกจดจำ คืออย่าทาน้อย ต้องทาเยอะ
โอ้โห
ทาน้อยอ่ะ ทาน้อยมองไม่เห็น เดี๋ยวเขาจะไม่รู้ว่าเราทาครีม เวลาผัวกลับมา ตอนจากเลิกงาน มันจะได้รู้ว่าเราทาครีมบำรุงหน้าแล้ว จะได้รู้ว่าเราทาครีมแล้วจะได้ไม่บ่น ต้องเก็บให้หมด เก็บรายละเอียดให้หมด
ไม่เก็บตา
เอาตาไว้ เอาตาไว้ ไม่ต้องทา
<laughs>
เนี่ยเขาเรียกวิธีการทาครีมนะ
เหลือหน้าพัง
ทาเสร็จแล้วก็นอนได้เลย ทาเข้าไป
หา ทาเข้าไป <laughs> ทาให้โลกจดจำชัดๆ
ทาให้เราถึงกัน เนี่ยทาเข้าไป เนี่ยทาเข้าไป ทาเว้นตาไว้นะคะ อย่าไปทามันตาเตอ
เดี๋ยวตาบอด มันบอดได้นะทุกคน
อย่าไปทาตา
มันไม่ดี
จะไปพัดลมดิ
ฮะ
พัดลม
โอเคครับ
พัดลมจะทำให้เราเสียการเสียงาน เนี่ย คอคือเนี่ย ทาเข้าไปคอเนี่ย เวลาเราตากแดดใช่ไหม ตากแดด
ขอมั่งขอชิมกันแดด
ตากแดดเนี่ย แดดยังไม่ได้เลยใช่ไหม มันทาคอเนี่ย ทาไป ทา
ทา
เอาปรับสิว เอ้ย ปรับสิว
แอะ
ปรับผิวใหม่ผิว
ปรับผิว
ใครบอกเราดำบ้าเราไม่ดำเนี่ยเราขาวแล้วเนี่ย ใครว่าเราดำบ้าเราไม่ได้ดำเลยนะเนี่ยเราขาว นี่คือวิธีการทาครีม ใต้ตาเหลือไว้
ของจิ้มทาขาหน่อย
ทาเข้าไปอีก
โอ้
ถ้าพอใจแล้วก็ทาเข้าไปอีกเนี่ย
โอ้โหน้ำมัน
คิ้วเคิ้วเนี่ยทาได้แต่ถ้าอยากตาไว้ นะ
โอ้พระเจ้า
ทาไว้ทาไว้
โอ้ดังทาด้วยไง โอ้ทาเกือบเต็มแล้ว ทำไมมันเยอะจัง
เนี่ยทาไว้
เชื่อว่าขาวแน่นอน
ขาวยัง
ขาวเต็มหน้าแล้ว
ใครบอกแม่ดำแม่ไม่เคยดำเลยเนี่ย
นี่ไงเสือไม่เคยดำ เสือผิวธรรมดา
ทาเข้าไป ขาวยัง นี่ยังไม่ขาว ยังไม่ขาวยังไม่ขาว
เอาจะหมดซองเลยเหรอ
บอกลบเลือนจุดด่างดำจริง
ลบฝ้าแดดใช่ไหม
ลบเลือนจุดด่างดำ
แล้วฝ้าแดดอะ
ไม่มีไม่เคยมีเห็นไหม
แม่ยายมี
ทา
โอ
กบร้านเรานะ
้
เนี่ย เขาทา
เยอะแฮะ
ทาไป ร้อนไหมร้อนตอนนี้เริ่มร้อนแล้วเหงื่อออก เหงื่อออก
เหงื่อออกเต็มเลยอ่ะ เนี่ยเหงื่อออกเต็มเลยอ่ะ
เหงื่อออก
เหงื่อออกเต็มหน้าผาก
เกลี่ยให้มันเท่ากัน เราจะได้ทั้งทาครีมด้วยแล้วก็ได้ทั้งพอกหน้าไปในตัว ผิวพรรณดีแน่นอนเชื่อ แต่ระวังนะเวลานอนอย่าให้ติดหมอน ไม่งั้นนะ โอ้โหแฉะหมอนเลย บอกให้ แฉะเลยหมอนแฉะเลย สำหรับวันนี้แค่นี้นะคะ
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย เอ๊ยยังตามอีก